ดูดิขั้นหนึ่ง400,000บ้า หาคนว่ายากแล้วหาคนเล่นด้วยยากกว่าอีกอ่ะ ไม่รู้มันจะแรงได้แค่ไหนนะสิคีก็ ว้าว
ร้านจิ๊บจ๊อยเติมเกมนะร้านเติมเกมมือถือที่ได้ราคาถูกสะดวกเติมไวบริการดีถูกใจแน่นอนนะครับเพียงแค่สอบถามทางเพจแคปรูปราคาในเกมที่ต้องการแล้วก็โอนนะครับเรียกได้ว่าเร็วจัดประหยัดจริงเรื่องเติมเกมนะลิงก์จะอยู่ข้างล่างตรง description นะครับ
เก่งไงก็สวัสดีทุกคนนะผมยินดีต้อนรับกลับสู่เกม 7 บาปอีกเช่นเคยนะผมวันนี้เนี่ยเราก็คงจะอยู่กับเจ้าดัตหิวแสง 3,000 ปีตัวนี้เหมือนเคยนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะไปเล่นใน PVP ขั้นสูงกันนะเราจะมาดูกันว่าเจ้า damage ของตัวละครตัวนี้มันจะดันไปสูงได้สักแค่ไหนนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็คงจะเป็นทีมอื่นไม่ได้นะยกเว้นทีมเพิ่ม damage ทีมนี้นะครับคือทีมนี้มันมีข้อดีอย่างเดียวเลยนะคือ damage สูงมากๆเลยนะครับที่เหลือมันไม่มีแล้ว CC ก็ต่ำนะครับแล้วก็ ตัวอะไรตัวช่วยอะไรมันก็ไม่ค่อยจะมีเหลืออะไรเยอะมากอะเนาะทีนี้เนี่ยของอุปกรณ์ของดัต 3,000 ปีของผมนะครับใน PVP ขั้นสูงของผมที่จะใช้ในคลิปนี้เนาะก็จะเป็นเซตของโจมตี damage cri นะครับคือผมได้ทดลองใช้มาหลายเซตอยู่เหมือนกันนะแต่ก็มาจบลงที่อันนี้เพราะว่าเราอยากจะได้มาดู damage สูงสุดที่มันสามารถทำได้นะครับแต่ถ้าอยากจะให้แนะนำเซตจริงๆก็คงจะเป็นเซตเลือดป้องกันเนาะแล้วก็ stat รองเนี่ยเป็น โจมตีป้องกันและก็เลือดนะครับคือผมลองเซตเลือดป้องกันที่มี stat รองเป็นเจาะเกราะแล้วมันไม่ค่อย work เท่าไหร่อ่ะอยู่ทีมเจาะเกราะก็รู้สึกไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับคือทั้งนั้นที่มันเป็นแบบ skill เจาะเกราะแต่ใส่เซต damage cri แล้วก็รู้สึกว่ามันจะแรงกว่าอยู่ดีนะแล้วก็ด้วยความถึกแล้วก็ CC ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยมันคุ้มกว่านะครับผมก็รู้สึกว่าเซตนั้นจะดีกว่าแต่ในคลิปนี้ด้วย Purpose ที่เราต้องการที่จะให้ damage มันสูงจริงๆเนี่ยก็ขอเป็นอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> เอาหูน้ำหมดด้วยไปลุยมากับตาแรกเนี่ยฮะก็ ขั้นสูงผมไม่ค่อยหวังจะเจอคนขนาดนั้นนะถ้าเจอคนก็ถือว่าค่อนข้างดีนี่ครับ ดีตรงไหนวะเนี่ย มาตาที่สองนะครับ คนไหม ถ้าใช่ อย่าออกนะครับ ก็ล่องครับ ผมว่า ผมไม่มั่นใจว่าเขากินอาหารหลบหรือเปล่านะ แต่ก็ เราไม่ต้องรีบก็ได้ถูกไหม ป่ะนะ <laughs> ตีทิ้งไปก่อนเผื่อว่าเขามีอาหารหลบนะครับเราค่อนข้างโลกกับอาหารหลบอยู่เหมือนกันนะ เรา buff ขึ้นมาก่อนนะเพราะว่าทีมมักกะลองเองเนี่ยใน turn ต่อไปจะค่อนข้างเก่งนะครับ โอเคอาหารหลบไม่มีนะครับจริงๆถ้าเราตีใน turn นี้เนี่ยตัวของคิงก็น่าจะตายไปได้เลยนะ และการ์ดก็คือโอ้โห คิงตายแล้วครับ <laughs> ไม่มีโอกาสไหนรอดเลยนะ แล้วก็เป็นบอทนะครับ ดูจากสภาพแล้วกดการ์ดอย่างนี้ไม่น่ารอดนะครับ อัพขั้นแล้วก็ปล่อย Pumpkin Bomb ขั้น2ออกมานะ แล้วก็ไม่ใช้คิงด้วยนะครับ ก็ตามนั้นนะเนอะ เจอบอทไปก็ ทำใจนะฮะ เราตี หมู่2ใบก็น่าจะตายแล้วมั้ง ใช่ปะ คิงไม่น่ามีเลือดเยอะมากนะครับ หลังจากที่เราตีไป skill แรกอะเนาะ เดี๋ยวเราตี skill วูมาแล้วก็ปาดเจาะเกาะไปหนึ่งทีนะครับ1ดาวปึ๊ด 320,000อ่ะ <laughs> โคตรแรง ปึ๊ะโป๊ะโอ้โห มาตัดจบแบบปาดขั้น3ดูนะครับ ไม่รู้มันจะแรงได้แค่ไหนนะติดคีก็ ว้าว <laughs> มาสู่ตาที่3นะครับ เป็นคนโบ ดูแล้วท่าจะไม่นะครับ5คนยากเหลือเกินแถวนี้ โอ้ โอเคไม่เป็นไรครับ เรา มาดูก่อนของก่อนแล้วกันนะ เลือด203,000ดีไง บอทจริงด้วย ลืมใส่โค้ง มีคนลืมใส่โค้งมา ตีเลยละกัน เรา buff ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ Amplify ตีทีเดียวน่าจะตายแล้วนะ เพราะว่าอลิสลืมใส่ของครับ โอ้ไม่ตายเฉยเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฟาด Spinning Slash นะครับ ก็โอเค damage ดูดี damage ดูดี แล้วก็ในตาต่อไป skill เราอาจจะไม่ได้ดูดีขนาดนั้นนะ แต่ก็น่าจะฆ่าอลิสนางฟ้าได้แน่นอนนะครับ กลางเป็นโล่อลิสนางฟ้าขึ้นมา แล้วก็น่าจะเป็นโล่ทำเอลไหม ใช่ไหม ไม่ด้วย โอ้โห บอทนี้ โอเค เราตีไปรอบหนึ่งเกาะก็น่าจะแตกได้แล้วนะครับ เราเก็บ ulti เลยแล้วกันเนาะ เพราะเมื่อกี้ทาเมลมันใช้การลดเกรด ulti มาแล้วเนาะ เราก็ ค่อนข้างหวังว่ามันจะจั่วไม่ได้อีกแล้วนะครับ <laughs> ผมหวังเยอะไปปะวะ เนี่ยการ์ด1ดาว200,000นะบ้า <laughs> บ้าไปแล้ว โอเคเรามี ultimate นะครับ ซึ่งถ้าเราได้กดจริงๆ ผมว่าเราก็เคลียร์ทีมเขาได้เลยทันทีนะ แต่ไม่น่านะครับ ดูแล้วก็น่าจะลดเกรดเรา ไม่ลดด้วย เอา <laughs> กูได้กด ulti แล้ว แต่ว่าเราจะไม่มี buff ของ มากะลองปะใช่ไหม หรือมี เราใช้ buff มากะลองขั้น1มันอยู่2 turn นะเนาะอ่ะช่างมันไม่เป็นไร buff ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ใส่เท่าที่มีอะเนาะ ลด stat แล้วก็จัด ulti ไปนะครับฟึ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 บ640,000นะ เอาเรื่องเหมือนกันนะแล้วมันปลด stun ด้วยเนาะทำให้โล่เทอร์เมียมันหายไปเนี่ยโอเคเรารีบไปตาต่อไปกันเลยดีกว่านะเจอ bot เต็มไปหมดเลยเนี่ย ตาที่สี่นะครับอันนี้น่าจะเป็นคนได้แล้วนะ โอเคท่าทางเป็นคนแน่นอนนะครับแล้วโอ้โห โอ้โห หาคนว่ายากแล้วหาคนเล่นด้วยยากกว่าอีกอ่ะ ตานี้ เป็นคนไหม น่าจะเป็นได้แล้วนะครับแล้วก็ได้โปรดอยู่กันสักพักหนึ่งนะครับ ไม่รู้คนหรือเปล่านะก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับฝั่งนู้นเนี่ยมีอาจารย์ดัตด้วยเนาะซึ่งเขาจะมี Dragon Claw นะครับค่อนข้างน่ากลัวแต่ว่า
やはりこの器は上物だ。
ไม่น่าเป็นไรมากหรอกมั้งเขาคงไม่ได้จั่ว Dragon Claw ขึ้นทุก turn หรอกใช่ไหม ใช่ไหม ผมกลัวจังเลยนะตอนนี้เรา stream เนี่ยก็คือแบบ Dragon Claw ขึ้นมาแบบไม่รู้กี่ล้านใบเนี่ยจิ้มจึ๊กทุก turn น่ะ Dragon Claw 1ใบโอเคไม่มาโดนที่ดัตเราก็โอเคแล้วนะครับ ตีหมู่มาหนึ่งทีนะ แล้วก็ปาดมวยหนึ่งรอบนะครับถือว่าแรงนะครับแต่ก็เท่านั้นนะ เพราะเราน่าจะตีดัตทีเดียวน่าจะตายได้เลยนะเพราะว่าเรา buff ขั้น3นะครับซึ่งมี buff ทั้งหมดถึง5อันแอร์บีไฟมี buff 5นี่ผมบอกเลยว่าน่ายู่ทุกทีอ่ะดูนะการ์ด1ดาวนะครับปึ๊กโป๊ะไม่เปิด นี่คือโดนลด stat จากอาจารย์ดัตแล้วด้วยนะ แล้วก็การ์ดขั้น2เจาะเกราะนี่ฮะโดนไป280,000แล้วโฮลี่เบตต่อปิดฉากไม่ได้ โอเคอย่างน้อยมันก็พอตีได้แหละ เรามี ultimate นะครับน่าจะจบได้ไวซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็น bot อีกคนหนึ่งเหมือนกันนะเนาะโอ้ ผมกดเจอคนแล้วคนก็กดอ๋อคุณบ้า จริงๆเราไม่ต้องกด ulti ก็ได้นะผมมั่นใจว่าดัตตี2ใบก็น่าจะเหลือๆแล้วนะครับ damage น่าจะแบบเหลือมากๆนะแต่กด ulti เผื่อไว้มันไม่จบอะนะ ดูดิขั้น1 400,000บ้า <laughs> โคตรเหลือๆเลยขอร้องแหละ คนสตาร์หนึ่งนะฮะ นะครับ ขอบคุณมากครับใช่ไหมครับ เนาะ โอเคเราได้การ์ดค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ผมมั่นใจว่าเราสามารถ set up ไว้ในตาหน้าได้นะถึงแม้ว่าการ์ด king จะเป็นการ์ดทองก็ตามแต่นะครับ
やはりこの器は上物だ。
การ์ด buff ของมากะลองเนี่ยน่าจะช่วยได้นะ โอ้แต่การ์ดเราไม่ได้ดีขนาดนั้นนะแต่ก็ได้แหละได้แหละถ้าเรารอดยังไงเราก็ฆ่าคิงได้นะครับอัพขั้นไปที่คิงนะครับใช้การ์ดขั้น3และขั้น2ต่อมาด้วยกันนะ ซึ่งเราจะมีการ์ดฆ่าคิงได้อยู่แหละเพราะการ์ดจอเกาะเราจะตีทะลุเกาะได้ค่อนข้างหนาเหมือนกันนะครับ แล้วเขาใช้การ์ดคิงไปเดียวเหรอ เว้ ได้ ย่อมได้เสมอ วุดเหวี่ยงไปบืดเขาให้ มาการ์ดดาวเดียวของผมเนี่ยโคตรสุดจะแรง เลือดเต็ม โฮลิเบตต่อขั้น2นะครับ โอเค ใน turn หน้าเราค่อยล้างไฟออกเพราะไฟมันไม่ใช่ปัญหาของเราขนาดนั้นนะครับ การ์ดดัด โอ้โห โคตรอย่างเยอะ แล้วก็ใช้ดัดตีก็ตายแล้วอ่ะไม่ต้อง buff อะไรด้วยซ้ำนะครับ เราอัพขั้นไปที่มากะลองเนาะแล้วก็ใช้ดัดตีที่เคียวทีเดียวก็ตายแล้วนะครับ ไม่มีอะไรจะต้องกังวลอีกต่อไป ทีมคิงยังอยู่นี่น่าจะอยู่ยากขึ้นปะผมก็ไม่ค่อยรู้สึกว่ามันจะยากขึ้นขนาดนั้นนะ เมื่อกี้เราอัพขั้นไปที่ใครนะ ตีทิ้งไปตีทิ้งไป แต่กูอัพผิดตัว <laughs> ผมบอกผมจะอัพมักกะลองไม่ใช่แล้วผมจะอัพไปตีทำไม600,000 damage เนี่ย โอ้ลืม ขี้โม้เกินมือไม่กดตามปางเนี่ย แต่ผมก็ไม่ใช่คนอีกอยู่ดีอ่ะอ๋อบอทอีกแล้ว
悪夢から覚めることができない。
เกม7บาปหรือ7บอทเนี่ย
お前の選択だ。
อัพขั้นมาบัฟต่อนะครับแล้วก็ ตีให้มันตายไปอะเนาะ
やはりこの器は上物。
อัพขั้น 3ต่อนะครับ แล้วก็หวดไป โอ้ การ์ด1ดาวจริงโบโคตรแรงมากๆโอเคแล้วเรามี ultimate นะครับคือจริงๆถ้าเรามีการ์ด1ดาวมันก็คงจบไวกว่านี้เนาะ แต่ว่าเรามีการ์ด ultimate ก็จบด้วย ultimate แล้วกันเนี่ยมันไม่งั้นมันออกท่าเยอะเกิน อ่ะ โอเคเดี๋ยวเรารอเล่นอีกตาหนึ่งแล้วกันเนี่ยไม่เจอใครก็ช่างมาแล้วผมขี้เกียจหาห้องแล้ว โอ้โห ตาท้าย คนหน่อยไหม สักหน่อยไหม เนาะ สักคนหนึ่งเนาะ มี delay ไหมอ่ะ เฮ้ยมีโอกาสใช่อยู่แล้วเนี่ยมี delay นิดๆนะเฮ้ย ได้ลุ้นนะครับได้ลุ้นนะครับ
やはりこの器は上物。
ไป บับขั้น 3อีกรอบหนึ่งนะการ์ดผมขึ้นดีมากเลยนะแต่เจอคนจริงๆหน่อยเถอะผมขอร้อง โอ้ยการ์ดดัดโคตรดี คือคิงตียังไงคิงก็ตายอะตาหน้าจริงๆนะ อัพขั้นไปที่คิงนะครับแล้วก็เหมือนจะเป็นการ์ด2 ดาวใบหนึ่งแล้วก็3 ดาวอีกใบหนึ่งนะ เป็น increase ขั้น2นะครับแล้วก็ อีกใบหนึ่งขั้น3ก็โอเคแหละทนได้นะ แต่คิงไงครับทนผมได้หรือเปล่าครับ โหดเกินคิง หมดยุคแล้ว <laughs> โอ้แล้วมันไม่ขี้แล้วปะโถ แล้วมันมาขี้จังหวะนี้ทำไมเนี่ย เลือดเต็มเหมือนเดิมมีค่าเท่ากัน เห็นด้านหลังก็เป็นตัวอย่างนี้ไม่ผิดแปลกปกติแต่การ์ดดัตไม่ขึ้นมือเลยนะครับโอเคก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งตอนนี้เขาน่าจะฆ่าโกเทอร์เราได้เรียบร้อยนะครับซึ่งถ้าเขาไม่ฆ่าก็จะเป็นเรื่องที่แปลกมากๆอีกหนึ่งเรื่องนะแต่ถ้าฆ่าได้เนี่ยการ์ดดัตเราจะขึ้นเต็มมือเลยนะครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะ หรือเปล่าวะหรือการ์ดเดดเพียสจะขึ้น อันนี้ก็ไม่รู้นะ แต่การ์ดมัน ต้องการ์ดดัตแหละใช่ไหม เฮ้ยหวังจะตีมากระลองเหรอไม่ได้ครับไม่ได้ <laughs> ผมหวังอะไรของผมอยู่วะเนี่ย ไม่เป็นไรเราไม่ต้องรีบกด ulti ปะเขามีรถเกต ulti ปะ เขามีนี่ใช่ไหมงั้นเราก็ตีทิ้งไปเลยแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะรอดนะจากการ์ดตีหมู่3ใบของเรา ไปจังหวะแรกเลยครับการ์ดที่2โฮลิเบตต่ออีก1ใบ ปื๊ด อ่ะให้ความหวังแล้วก็ปาไป1ทีเบื่อ <laughs> ไม่มีไฟบงหัวแล้วนะ อือฮึ สุดท้ายผมก็เจอบอทอีกปะเนี่ยโอเค อย่างน้อยผมก็เจอคนสักทีนะขอบคุณทุกคนที่มาดูในคลิปนี้นะครับแล้วก็ ฝากติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะสำหรับนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับผม